สวัสดีครับ ผมนาย Chaichana พงษ์พันธ์ นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้จะมาสาธิตวิธีการผูกเนคไทครับ มาเริ่มกันที่แบบแรกนะครับ แบบแรกเรียกว่าแบบปมปมโอเรียนทัลนะครับ ให้อันดับแรกให้เราหั่นด้านตะเข็บของเนคไทนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ โดยที่ด้าน ฝั่งเล็กนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วด้านใหญ่นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้เรานำด้านเล็กนะครับ พาดมาข้างหน้าทับเส้นใหญ่นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้นำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ พาดมาพาดทับเส้นเล็กนะครับ จากนั้นให้นำเนคไทด้านใหญ่นะครับ ม้วนกลับออกมานะครับ ม้วนผ่านช่องนะครับ แล้วสังเกตนะครับ เรา มันจะเป็นปมอยู่ มันจะเป็นปมอยู่นะครับ ให้เรานำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ สอดลงไปที่ปมนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จัดระเบียบนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้การเนคไทแบบที่หนึ่งนะครับ แบบปมโอเรียนทัลนะครับ เป็นเนคไทที่ไม่ไม่เป็นทางการนะครับ แต่เหมาะสำหรับพวกนักเรียนนักศึกษานะครับ เป็นปมที่เนื่องจากว่าเป็นปมที่ผูกง่าย แล้วก็มีขนาดปมไม่ใหญ่มากนะครับครับ ต่อไปจะเป็นแบบที่สองนะครับ เรียกว่าแบบวิกตอเรียนะครับ ให้ให้เราให้เราเอ่อหันด้านตะเข็บเข้าข้างในนะครับ จากนั้นให้นำเนคไทด้านใหญ่ด้านใหญ่นะครับ ไว้ทางด้านขวามือนะครับ แล้วเนคไทด้านเล็กไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้นำเนคไทด้านใหญ่นะครับไขว้ทับด้านที่เป็นด้านเล็กนะครับ จากนั้นให้นำเนคไทด้านใหญ่นะครับ พาด พาดกลับมาทางเดิม พาด พาดกลับมา พาด พาดมาที่ด้านซ้ายนะครับ จากนั้น ให้นำเนคไทด้านใหญ่นะครับ สอด สอด ออกมาจาก ช่องตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสอดเข้าไปในปมที่เราทำไว้นะครับ มันก็จะเห็นปมนะครับ แล้วเราก็จะสอดเข้าไปนี่ครับ ก็จะได้เป็นเนคไทแบบวิธีวิกตอเรียนะครับ เป็นเนคไทที่ผูกง่ายนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ เหมาะสำหรับเวลาเร่งรีบนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วยครับ เพราะเป็นวิธีที่ผูกง่ายนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับครับ ต่อไปจะเป็นแบบที่สามนะครับ เรียกว่าแบบ Half Windsor นะครับ อ่า ให้เรากลับด้านนะครับ นำด้านตะเข็บให้อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็นำเนคไทด้านเล็กนะครับ ไว้ทางด้านซ้ายมือ ด้านใหญ่ไว้ทางด้านขวามือนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้นำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ พาดมาทับเนคไทเส้นเล็กนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นำเนคไทเส้น เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ ใช้ ใช้เนคไทเส้นใหญ่นะครับ สอด อ่า ผ่านรูตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับ อ่า ให้เมื่อสอดออกมาแล้วนะครับ ให้นำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ วน วนไปทางด้านหลังนะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็นำเนคไทเส้นใหญ่พาดกลับมาที่ พาดกลับมาไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็ผ่านรูตรงกลางนะครับ แล้วก็สังเกตมันจะมีช่องไว้ให้ที่เราเสียบมือนิ้วไปอยู่นะครับ ให้นำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ สอดลงไปที่ช่อง ช่องนี้ครับแล้วก็จัดปมนะครับ ให้สวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการผูกเนคไทแบบที่สี่นะครับ เป็นแบบวิธีที่เรียกว่า Full Windsor นะครับ เป็นวิธีที่เป็นมาตรฐานนะครับ เหมาะสำหรับพวก นักธุรกิจนะครับ พวกคนทำงานนะครับ ที่ต้องการ ความเป็นระเบียบนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้หันด้านตะเข็บนะครับ ไว้ที่ข้างในนะครับ แล้วด้านเนคไทด้านเล็กนะครับ ไว้ทางด้านซ้ายนะครับ เนคไท เส้นใหญ่นะครับ ไว้ทางด้านขวานะครับ ขั้นตอนแรกก็ใช้เนคนำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ ทับกับเนคไทเส้นเล็กนะครับ จากนั้นก็ให้นำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ สอดขึ้นมาที่ รูตรงกลางนะครับ แล้วก็ แล้วก็ สอดแล้วก็ใช้เนคไทเส้นใหญ่นะครับ พาดพาดกลับไปทางด้านซ้ายนะครับ จากนั้นนะครับให้อ้อมมาทางด้านหลังนะครับ แล้วก็นำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ ใส่สอดเข้าไปในรูตรงกลางนะครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ให้ใช้เนคไทเส้นใหญ่นะครับ คาด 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 คาดไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วจากนั้นก็ม้วนกลับขึ้นมา สอดที่รูตรงกลางนะครับ แล้วมันจะเป็นปมอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราสอดเนคไทเส้นใหญ่นะครับ ไปตรง กลาง ปมนะครับ จากนั้นก็จัดระเบียบนะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นละเอ่อเสร็จแล้วนะครับเนคไทแบบ Full Windsor นะครับ ครับต่อไปก็เป็นแบบสุดท้ายนะครับ เรียกว่าแบบ Saint Andrew นะครับ ซึ่งลักษณะของ อ่าทรงนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับทรง Full Windsor นะครับ แต่ว่ามันจะมีขนาดปมที่ใหญ่กว่านะครับ อ่าลำดับแรกนะครับ ให้หงายด้านตะเข็บนะครับ ออกออกมาข้างนอกนะครับ แล้วให้นำเนคไทเส้นเล็กนะครับ ไว้ทางด้านขวานะครับ เนคไทเส้นใหญ่ไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้นำเนคไทเส้นเล็กนะครับ พาดผ่าน ทับเนคไทเส้นใหญ่เป็นรูปตัว X แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้นำเนคไทเส้นใหญ่นะครับ พัน พันมาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ม้วนพันกลับมาทางด้านขวานะครับ จากนั้น มันจากนั้นก็วนอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านำแล้วก็สอดเนคไทด้านใหญ่นะครับ สอดขึ้นมาจากทางช่องด้านช่องตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ให้ อ่าพาดกลับลงไปที่จากนั้นก็พาดมาที่ด้านขวานะครับนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ ม้วนกลับไปที่ช่องตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็ให้พาดมาทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ออกมาจากออกมาทางช่องตรงกลางนะครับ ทีนี้เราจะเห็นรูที่เราสอดนิ้วไว้นะครับ ให้เราสอดเนคไทเข้าไปที่รูนะครับ เสร็จแล้วก็จัดระเบียบปมนะครับ ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับกับแบบเซนต์แอนดรูนะครับ